ช่วงพาทัวร์การหาอยู่หากินแบบอีสาน
โอเคครับ วันนี้อยู่กับปูนพาทัวร์นะครับ วันนี้ผมสิพาไป จับปลาข่อนนะทุกคน โอเค จับปลาข่อนเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะ แต่เห็นตาบอกว่ามันบ้อนอยู่นะทุกคน มันบ้อนอยู่ ใครอยากรู้คำศัพท์ภาษาอีสาน คอมเมนต์มานะครับ ใครอยากรู้คำศัพท์ภาษาอีสานคอมเมนต์มา ผมว่าลาวแกมไทยเนาะ โอเค ตามรับชมกันเลย โอเคครับทุกคน เราต้องจอบจอบนะ ได้ยินเสียงไหม ผมเอาตะกร้ามาตักเลยนะทุกคน แบบมันจะง่ายกว่าจับมือ ไม่ใช่จับมือแบบนี้นะ จับ นะได้ยินไหม โอเค ไปฝั่งนี้กันก่อนเลย เราต้องแหวกข้าวนะครับ เนี่ยข้าวมันล้มเนาะ โอ้ย ไม่ใช่น้ำมันเยอะอยู่บน น้ำมันยังเยอะอยู่เลยนะครับทุกคน โอเค รู้เรื่องเลยนะ ปลาเยอะจัดเลย แต่เอาไม่ได้ ถอยถอยถอย โอเค ดูดีครับทุกคน มันแห้งมันจนจะตายแล้วนะ โอเค เราไปหาตรงที่อื่นกันก่อน ตรงนี้น้ำมันเยอะอยู่นะ เอาไม่ได้นะ ตรงนี้หรือเปล่า โอเคครับ ไปหาที่กันเลยเนาะ นี่นะครับ มันจะเป็นร่องน้ำเนาะ โอ้ทุกคน มาช้าไปครับ ตายหมดแล้วนะ ดูดิ ผมมาวันนั้นมันยังอันนี้อยู่เลยนะ มันยังแบบมีน้ำแฉะๆอยู่ มาวันนี้มันแห้งหมดแล้วนะ ตายเลย โอ้ โอ้ my god แล้วแบบทางเดินนี่คือแบบปลาตายเลยนะ แล้วผมจะไป เอาคลิปไหนให้ทุกคนลง ให้ทุกคนดูเนี่ย ดูดิ ดูดิทุกคน ยังกินได้อยู่ไหมเนี่ย ตายหมดแล้ว ผมชวนแม่ผมมาตั้งหลายวันแล้วนะครับแต่แม่ผมไม่มาสักที ก็ตามสภาพที่เห็นนะครับ อันนี้จะเป็นอีกฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันจะน้ำเยอะเนาะ อันนี้น้ำมันบกมาแล้วนะ คือแบบปลาอย่างเยอะเลยนะฝั่งเนี้ยเนี่ย ฟังเสียงดิ แต่มันจับไม่ได้นะน้ำมันเยอะจัดเลย เฮ้ย ยังมีอยู่นะครับทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ เพราะแบบข้าวมันหนามากเลยนะทุกคน โอเค เห็นกันหรือยังครับ นี่นะ แบบน้ำมันกำลังจะแห้งเนาะ ผมชวนแม่ผมมาหลายวันแล้วแม่ผมไม่มาสักที ปลามันจะตายหมดก่อนเนี่ย ผมอยากเพาะขายอยู่นะครับแต่แบบ ไม่มีงบซื้อท่อนะ ผมเห็นเขา ข้าวทิ่มตา ไปฝั่งนี้น่าจะน้ำเยอะนะไปฝั่งนี้ รอยคนเดินนะทุกคน ไม่มีสักตัว ดูดิทุกคน มันแบบ มันคลานหาน้ำนะ ดูดิ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเนี่ย โอเค มันจะตายหมดนะเนี่ย ถ้าแบบ ปล่อยไว้อีกสักวันหนึ่งเนี่ย เพราะว่า อากาศมันร้อนมาก โอ้ย อันต้นน้อยๆนี่เนาะ ตัวเล็กๆนะครับ มันดื้อมากเลยนะ โอ้ ร้อนจัดเลยทุกคน เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันตาก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วนะครับ แต่ 2-3 วันนี้น่าจะ น้ำน่าจะแห้งหมดก่อน <laughs> มันก็น่าจะตายก่อน กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันอยู่บนหัวผมเนาะ มันอาจจะสูงไปนะ โอ้ย อุ้ย ตัวเล็กจัดเลย ไม่น่าตะกร้ามาเลยเนาะ เอามาเพื่ออะไรเนี่ย ได้แล้วทุกคน <laughs> มีแต่ลูกปลาช่อนเลยนะ หายหมดเลย โอ้โห หอยลูกใหญ่จัด นี่ ผมเริ่มท้อแล้วว่ะทุกคน เสียงตรงนั้นนะ ท้อก็ต้องสู้ต่อไปครับ เพื่ออนาคตที่ดีนะ ได้แค่นี้เอง ฟังจากเสียงแล้วน่าจะโคตรเยอะเลย ในป่าข้าวเนี่ย เฮ้ย แล้วมันหายไปไหนหมดเนี่ย โอเค ปลาหมอ อุ้ย อุ้ย ในตีนผม ไปไหนละ อุ้ย อุ้ย ปลาหมอตัวแบบ กำลังใส่เบ็ดเลยนะ ถ้าตายเกี่ยวข้าวพรุ่งนี้แบบพอดีเลยนะครับทุกคน อุ้ย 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 มันเป็นรอยเท้านะครับ มันอยู่กับรอยเท้าคนนะ มันเหมือน รอยคนเดินแล้วก็แบบ ถ้าเกี่ยวข้าวออกเนี่ย โอ้โห อุ้ย นี่ปลาหมอ เยอะมากเลยนะครับ นี่แหละเขาเรียก จับปลาสองมือ อุ๊ย นี่ โอ้โห จับปลาแบบนี้คือเขาเรียกว่าปลาข่อนนะครับ ใครอยากรู้คำศัพท์ปลาข่อน ปลาข่อนคอมเมนต์มานะ เดี๋ยวผมบอก โอเค โอ้ย ถ้าแบบปล่อยไว้มันก็ตายเหมือนฝั่งนู้นนะ นี่นะทุกคน เห็นไหม โอ้โห จับยากจัดเลยทุกคน โอ้ ดูดิครับ ปลาขาวยังมีเลยทุกคน อุ้ย นี่ครับ ปลาขาว <laughs> ผมจับในรอยตีนผมนะเนี่ย ปูเล็ก แม่ผมเลี้ยงลูกปู แม่ผมเลี้ยงปูอยู่นะครับแต่ ไม่รู้ว่ามันจะไข่ตอนไหนเนาะ โอ้โห ผมว่าแล้ว นี่แหละครับอีกปัญหาหนึ่ง ที่เราจับยากนะ น้ำมันเยอะ โอเคครับจับปลาสองมือ อ้าวหลุดไป ขนาดจับปลาสองมือ อันนี้ยังหลุดเลยนะครับปลายังหลุดเลย ตามมาเห็นคลิปนี้นะ ด่ายับ ผมงมเอานะครับทุกคน เนี่ย โอเค อุ้ยแต่ปลาเยอะจัดเลย แบบอยากให้เขาเกี่ยวข้าวเร็วมากเลย คือแบบถ้าเกี่ยวข้าวปุ๊บน่ะ ผมเอาอันนี้มาช้อนเอาเลยนะ เอาตะกร้านี่แหละ ตะกร้าอยู่บนตะกร้าสีส้มๆนั่นแหละครับ เอามาช้อนเอาเลยนะ มันจะง่ายนะ มีปูด้วยไปให้ปูไปให้แม่เลี้ยงนะ หูย คน สองตัว อ่ะตัวเดียว คลิปนี้ออกไปนะตาเห็นนะ ตาบอก ข้าวตา อุ้ยปลาเยอะจริงทุกคน บอกแค่นั้นแหละ ปลากระเดิด บ้านผมเรียกว่าปลากระเดิดนะครับเนี่ย อันนี้เรียกว่า ปลาเข็ง โอ้ เหงื่อไหลเป็นหยดน้ำเลยนะครับทุกคน เหนื่อยจัด ไม่ใช่ มันไม่ได้เหนื่อยหรอกครับ มันร้อนมาก ปลาขาว อุ้ย ปลาขาวเยอะจัดเลย ปลาตะเพียนหรือเปล่าเนี่ย ลูกปลาตะเพียน ปลาตะเพียนน้อยนะ ดูดิครับทุกคน ดูดิ ทุกคนเห็นไหม น้ำมันกำลังจะแห้งนะ นี่เห็นแล้ว สองตัวเลย ดูดิครับ โอเคครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าปลาจับมือ จับปลาสองมือ แต่ก็หลุดนะ ดูดิ โอ้ ลูกปลาตะเพียนมีแต่ไซส์นี้เลยนะครับทุกคนดูดิ โอ้ จับปลา สองมือ ได้ปลาสามตัว <laughs> ได้สองตัว <laughs> หลุดนะทุกคน หลุด แบบเห็นหลังเลยนะ น้ำแบบกำลังเห็นหลังปลาเลย ทุกคนดูนี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอะไร ทุกคนดูนี่ เห็นไหม เห็นอะไรไหม หัวปลากับตัวปลานะ มันซ่อนอยู่นะ โอ้ ทุกคนดูหน้าผม ยิ่งกว่าอาบน้ำอีกนะ โอเค จับต่อเลย พอได้ทอดนะ นี่ครับ ป๊าด สี่ตัว ทุกคนดู สี่ตัว เห็นยัง สี่ตัว ป๊าดติโท โอ้โห ห้าตัวครับทุกคน อ่ะ ผมจับลงทีเดียวเลยนะ สี่หรือเปล่า โอเคครับทุกคน เราก็จะมาล้างปลาเนาะ อุ้ย มันปลาเยอะอยู่นะ อุ้ย เอาเรื่องนี้ โอเค โอ้ย ปลาช่อน ปลาช่อนโดดนะ ผมล้างขี้ดินขี้อะไรออกก่อนนะ โอเค อุ้ย อุ้ย ปูแม่ ปูแม่ โอเค มันก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน โอเค ผมไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วย ไปก่อน